เก้า เกริกพลรับกำลังคิดฟ้องลบยูทูบเพลงดังเลิกคุยทั้งอำเภอ อัดไม่พูดเรื่องจริง เก้า เกริกพลยอมรับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ หลังดราม่าเจนนี่ไม่รับมีสัญญาใจแบ่ง 70-30 กำลังคิดฟ้องลบยูทูบเพลงดังยังไม่รู้จบยังไง หลังจากที่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุได้ไลฟ์ผ่านทางเพจแถลงทุกปมดราม่าที่เกิดขึ้นกับเก้า เกริกพลเพชรรัตน์ นักร้องวัย 17 ปี โดยเจนนี่ได้ยืนยันว่าไม่เคยโกงค่าตัวใคร ส่วนเรื่องส่วนแบ่ง 70-30 เป็นเรื่องข้อตกลง แต่น้องเก้าต้องอยู่ในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น ถึงจะแบ่งให้ตามนี้ ที่ไม่ให้เพราะน้องไม่ได้อยู่ในค่าย และยังปฏิเสธเรื่องเงินค่าตัวออกรายการทีวี ยืนยันไม่ได้ให้แค่ 500 บาท ล่าสุดเก้า เกริกพลเปิดเผยเพิ่มเติมถึงกรณี หากพี่เจนนี่ขอโทษสิ่งที่ผิดพลาด และสิ่งที่ผิดพลาด ตนก็พร้อมจะยอมรับทุกอย่าง ตนรู้ว่าตัวเองเป็นเด็ก แต่ความรู้สึกก็มีเหมือนกัน แต่จะให้ไม่ยอมในสิ่งที่คนมาด่าครอบครัว โดยที่ไม่ใช่ความจริง ที่ด่าพ่อด่าครอบครัว ก็ให้อภัยคนพวกนั้นหมดแล้ว ถ้าเกิดเป็นความจริง ยอมรับทั้งหมดจะไม่โกรธใครเลยตนพูดความจริงทุกเรื่อง แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะทุกเรื่องมันเป็นสัญญาใจ และคำพูดที่อยู่ระหว่างคนสองคน ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ เราให้ใจไปหมดเลย ผมไม่ได้เป็นคนแรงขนาดนั้น ทำก็ทำแบบพี่กับน้องทำกัน หากพี่เขายอมรับในสิ่งที่พูด ก็น่าจะเคลียร์กันจบง่าย เรื่องลบคลิปเป็นเรื่องของอนาคต ค่อยว่ากัน กำลังคิดกันอยู่ เพราะไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง ยังให้โอกาสอยู่ ถ้าออกมาพูดในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงก็จะไปต่อ จนกว่าพี่จะยอมรับความจริง เก้า เกริกพลเปิดเผย ทั้งนี้พบว่าชาวเน็ตได้โพสต์แนะนำน้องเก้าว่าอยากให้ฟ้องลบวิดีโอเพลง เนื่องจากมีหน้ามีเสียง สามารถฟ้องได้โดยให้ YouTube ลบออก ในเมื่อเขาไม่รู้สึกผิด ไม่มีจิตสำนึก ดังได้ก็ดับได้ ด้านทนายเจมส์ทนายคนดังได้โพสต์ถึงประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์และเงินปันผลกำไรจากสิ่งที่ทำว่า กรณีลงทุนด้วยแรง ถ้าไม่ได้ตีราคาค่าแรงไว้ ผู้ลงทุนด้วยแรง มีสิทธิ์รับเงินปันผลจากกำไรเท่ากับผู้ที่ลงทุนด้วยเงิน หรือทรัพย์สิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 028 ถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดได้ลงแต่แรงงานของตนเข้าเป็นหุ้น และในสัญญาเข้าหุ้นส่วนมิได้ตีราคาค่าแรงไว้ ท่านให้คำนวณส่วนกำไรของผู้ที่เป็นหุ้นส่วนด้วยลงแรงงานเช่นนั้น เสมอด้วยส่วนถัวเฉลี่ยของผู้เป็นหุ้นส่วน ซึ่งได้ลงเงินหรือลงทรัพย์สินเข้าหุ้นในการนั้น การร่วมลงทุนหรือหุ้นส่วนสามัญ กฎหมายมิได้กำหนดรูปแบบแห่งสัญญาหุ้นส่วนไว้ เหมือนกรณีสัญญากู้ยืมเงิน หรือสัญญาซื้อขาย ดังนั้นสัญญาปากเปล่าหรือสัญญาใจก็ฟ้องกันได้นะครับ แต่จะโอกาสชนะจะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานและการตั้งเรื่องฟ้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ